ของพระสงฆ์มันตั้งแต่เจ็ดขวบมาโยม
ครับ
แล้วประเทศไทยเราที่ทุกวันเนี่ย ไม่ได้พ่อยุทธมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะเปลี่ยนแปลงเพื่อทางที่ดีอ่ะ ถ้าเจ้าเทียนมองเห็นนะเราจะไม่รู้ ฉันมึงพูดแต่สิ่งที่ฉันมองเห็น ข้าราชการภาคใต้ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวฉันน้ำก่อนฉันน้ำก่อน
เดี๋ยวพูดพูดถึงเรื่องพระก่อน แล้วค่อยพูดถึงเรื่องทหารตำรวจ แล้วพระผู้ใหญ่ที่ดู ทหารเขายังล็อกคอได้เลยทหารเป็นผู้เสียสละ ทหารตำรวจผู้เสียสละ
ครับ
แล้วก็จะทำอะไรยัง
เดี๋ยวพ่อฉันน้ำ
ยังล็อกคอทหารได้แล้วรถดีเอจี ยังยกได้เลยคนฉันไม่ได้มา
หลวงพ่อมาจากวัดไหน
ตอนนี้ฉันมา บวชอยู่วัดใหญ่บ้านบ่อ
แล้วออกสุทธิให้หลวงพ่อยังใบสุทธิ
ยังไม่ออกฉันนะสิฉันบวชมาพรรษาแล้ว
อ่าเดี๋ยวขอขอ เบอร์ที่วัดเบอร์ที่วัด
เอานี่เลยนี่นี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องโยมอย่าไปอย่าไปเดือดร้อนที่วัดฉันห้าม เอาบัตรนี้เลย ห้ามเลย ที่วัดฉันนี่ ไม่ต้องเอาวัดอื่นฉันไม่ออกหรอกนี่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 เดี๋ยวฉันย้ายไปเป็น
หลวงพ่อบวชกี่พรรษาแล้วพรรษาเดียวเหรอหรือว่าไง
ฉันน่ะบวช บวชครั้งนี้เพิ่งพรรษาเดียว
ครับ
แต่ฉันเป็นคนบวชหลายหลายรอบ
ครับ
ฉันไม่พอใจครูบาอาจารย์ที่ฉันตกชีพอะฉันไปบวชที่อื่นไม่จำเป็น
อ่าแล้ว
พระพุทธเจ้าจะบอกไว้แล้ว บวชกี่ครั้งก็ได้บวชมาบวชบวชพระพุทธศาสนาเราไม่ใช่ว่าคิดอิสลาม
ขออนุญาตหลวงพ่อนะ
ครับ
พอหลวงพ่อบวชเนี่ยบวชด้วยความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้านะ
ใช่ใช่ใช่
หลวงพ่อบวชด้วยความศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเป็นสมณะสัตยปุตติยะ
ใช่ ใช่
เป็นโอรสที่เกิดจากปากของพระพุทธเจ้า
ใช่
นะครับดังนั้นพระพุทธเจ้ามีพระธรรมวินัย
ใช่
นะดังนั้นหลวงพ่อก็ต้องใช้ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนาะ
ใช่บางบางครั้งจะทำพระวินัยของพระพุทธเจ้าสมัยนี้มันใช้ไม่ได้
อ๋อถ้าอย่างนั้นแสดงว่า
ใช้ได้ใช้เขาใช้ได้แต่ว่าเขาไม่เอานำมาใช้กัน
เพราะอย่างนั้นแสดงว่าหลวงพ่อยังไม่อย่างลงมั่น
ยัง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 
นะอ่าเพราะว่าถ้ายังไม่อย่างลงมั่นจะไม่มั่นใจว่าธรรมวินัยเป็นอากาลิโกดังนั้นจึงไม่มียุคกาลสมัยเวลาถูกไหมครับ
มันต้องมีในยุคการสมัยเวลามันต้องมีโยม
ไม่ได้พระเจ้าตรัสธรรมะไว้ก็คือเป็นอากาลิโกดังนั้นจึงไม่จำกัดการ
อาการลิโกนี่คือ อ่าไม่จำกัดการใช่
นะครับอ่าเพราะว่ารูปไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มีอยู่นี้เป็นดินน้ำลมไฟเป็นธาตุสี่
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมครับดังนั้นจึงไม่มีตัวตน
ใช่
ถูกไหมเป็นอนัตตาไม่เที่ยง
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ก็เนี่ยฉันถ้ามีตัวตนฉันจะมาโวยวายอย่างนี้อ่ะ
อ่าตอนนี้ส่วนพระพระอาจารย์มาโวยวายปุ๊บมันเป็นสมณะสารูป
มันมันผิดเลยผิดเลยตรงนี้ฉันฉันยอมรับ
อยู่ในวินัยถูกไหมอ่าพอผิด พอผิดตรงนั้นปุ๊บเท่ากับว่าเรานี่ไปลบหลู่คุณของพระศาสดา
ใช่แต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 ่
นะครับมันก็จะเกิดเป็นอกุศลกับเรา
แต่ใจจริงฉันไม่ได้ลบหลู่เลย
นะ อ่าเพราะว่าจะเป็นอกุศลทั้งด้านกายวาจาใจถูกไหมครับดังนั้นขอหลวงพ่ออย่างนี้เพื่อจะได้นะครองตนครองธรรมนะ
ใช่ ครับ
การครองตนครองธรรมคือรักษาสมณสารูปสำรวมกายวาจาใจ
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็นะได้สร้างศรัทธาให้ญาติโยมที่ได้พบเห็นนะครับจะได้ไม่เกิดโลกะวัชชะ
ใช่ ใช่
นะโลกจะได้ไม่ติเตียน
แล้วขนาดนี้ผู้ใหญ่เขาทำกันแล้วเขายังทำกันได้แล้วฉันเป็นไร
ครับไอ้ตรงนั้น อันนี้ พระพุทธเจ้าท่านให้เอาไว้ว่าสงฆ์เนี่ยท่านไม่ให้พูดเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เรื่องของโลกเรื่องของการเมืองเรื่องบ้านเมืองเพราะตรงนั้นมันจะทำให้เสียสมณสารูปถูกครับอันนี้
ใช่ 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 เสื่อมเสียไปหมด วันในเมื่อมันจะเสียแล้วมันเล่นมันด้วยไม่ดีอ่ะ
เพื่อ หลวงพ่อนิ่งแล้วทำให้เกิดสมณสารูปให้เกิดความศรัทธากับญาติโยมดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่
กราบขอหลวงพ่อผมเป็นชาวพุทธมีศรัทธาอยากลงมั่นในพระเจ้า
ใช่ อ่า
นะอย่างนั้นเดี๋ยวฝากหลวงพ่ออย่างนี้นะครับว่า
ยอมพูดยังไงยอมพูดมาด้วยเหตุผลนะฉันยอมฟังเลย
อ่านะอันนี้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้นะเป็นหลักธรรมวินัยสิบแนวทางสำคัญ
ใช่ ครับ
คือหนึ่งต้องไม่เพิกถอนไม่บัญญัติสิ่งที่พระองค์ไม่เคยบัญญัตินะครับ
ใช่ถูกต้อง
และต้องถือธรรมวินัยเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อได้อ่านนะครับในระหว่างที่หลวงพ่ออ่านหลวงพ่อก็จะได้กุศลในส่วนที่หลวงพ่อจะได้สืบทรัพย์
ถูก
ธรรมะของพระองค์นะครับ
ครับถูกต้องถูกต้อง
อ่านะครับ ครับ
ฉันเป็นบ้าที่โง่บนที่ไม่ได้เรียนเป็นบ้าที่บ้าแต่บ้าความถูกต้องและถูกใจให้มันอยู่ที่เดียวกัน
ครับ เอาธรรมวินัยเป็นตัวตั้ง
ทุกทุกฝ่ายจะสบายใจ
ครับ ขออนุญาตหลวงพ่อถ้ามีโอกาสต้องซีดีฟังก็จะเปิดฟังนะครับ
ฉันไม่มีเครื่องอะไรไปฟังยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรจะเอาแค่นี้เพราะไอ้ส่วนนี้พระเจ้าบอกว่ารู้ธรรมะพระเจ้าเพียงบทเดียวนะครับ
ใช่
ก็สามารถที่จะแทงตลอดนะครับ
ใช่
นี่คือสิ่งที่อยากให้หลวงพ่อได้ได้นำไป
ถูกต้อง
และหลวงพ่อก็จะได้สิ่งที่เป็นเมตตาต่อญาติโยมคือสร้างศรัทธาให้กับญาติโยม
ครับใช่ใช่
นะ
ถูกต้องขอบคุณมากโยมที่ที่มาเตือนนั่นนะมีให้สติฉัน
นะครับ นะครับเดี๋ยวขอกลับ หลวงพ่อนะ นะครับ
บางครั้งอะฉันมีสติแต่สติฉันหลุด
ครับ ครับ
ฉันมีขันขันติแต่ขันติของฉันกลายเป็นกลายเป็นขันแตก
ครับ ครับเพราะว่า
แล้วฉันพยายามพุทโธ
ครับ
พุทโธไปพุทโธมามันกลายเป็นพุทโธแล้วอะทุกวันเนี่ย
การนี้ก็ต้องกลับมาที่ลมหายใจมาอยู่ที่กายคตาสตินะครับ
กายคตาสติคือทำกายทำกายให้บริสุทธิ์
วางจิตอยู่กับกายนะครับอยู่กับลมหายใจนะครับหลวงพ่ออ่านอยู่เนี่ยแค่เนี้ยสิบพระสูตรสำคัญเนี่ยจะเห็นเลยในเมตตาของพระพุทธองค์นะครับ
ใช่ ฉันเห็น